พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
ห้ามโกงเด็ดขาดเลย
อืมรู้แล้วนะ
อืม
อืม
อืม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  อืมอืมอืมน่าสำเร็จ
เจอเออชิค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 
ฉันกินไอศครีมร้อยเยน DORAEMON กินห้าสิบเยน
เอ้ยช่วยไม่ได้แฮะเอารีบๆไปซื้อมาสิ
เรื่องแค่นั้นได้อยู่แล้ว
นี่จ้ะอันละร้อยเยนกับห้าสิบเยนนะจ๊ะ
นี่ครับร้อยห้าสิบเยนครับ
จ้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ
ไอศครีมไอศครีม รีบกลับบ้านก่อนที่ละลายดีกว่าไอศครีมไอศครีม
เฮ้ย เฮ้ยไอศกรีมที่ว่าหรือว่านายซื้อไอศกรีมมา
เออเออคือคือฉัน
ก็ดีแล้วนะขอฉันอันหนึ่งได้ปะ
เออก็ไปซื้อเอาเองสิ
ก็ฉันขี้เกียจเดินไปซื้อที่ร้านมันไกลอ่ะหรือว่านายไม่ยอมฟังคำสั่งขอร้องของฉันน่ะทั้งสั่งทั้งขอร้อง
เออรู้แล้วล่ะนะ มีอันละร้อยเยนกับห้าสิบเยนเอาอันไหนอ่ะ
เออนั่นสินะงั้นเอาอ่ะอ่ะถูกๆกันห้าสิบเยนก็พออ่ะมีแค่นี้
เอาเอาไป อ่ะนี่
อ่ะ ไปก่อนนะ
เออโอ้ยต้องกลับไปซื้ออีกอันเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะอะไรอีกอะคราวนี้อะไรอีกอะ
ฉันว่าฉันเอาร้อยเยนดีกว่านะขอเปลี่ยนหน่อยมันคงจะเยอะกว่านี้หน่อย
โอ้เอ้ย เอา
เห็นไหมเบ้อเร่อเลยขอบใจมากนะ
เอา เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำไม
เอามา
มีอะไรของนายอ่ะฮะ
เอา เอาก็ขอเพิ่มอีกห้าสิบเยนสิเมื่อกี้ให้มาห้าสิบอะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ยังจะมีหน้ามาถามว่าทำไมนายจ่ายให้ฉันห้าสิบเยนเท่านั้นเองยังขาดอีกห้าสิบเยนน่ะโอ้โธ่
โอ้นายในหัวทุบชวัดจ้าดเลย
อ้าวว่าฉันอีก
ฟังนะตั้งใจฟังได้ดีนะตอนแรกฉันจ่ายเงินให้นายไปห้าสิบเยนใช่ปะ
ก็ใช่ เออ
แล้วเมื่อกี้ฉันเอาไอศกรีมห้าสิบเยนคืนให้นายใช่ไหม
เออก็ใช่อีกอะ
ห้าสิบเยนตอนแรกกับไอศกรีมห้าสิบเยนรวมกันไม่เท่าไหร่
ก็ เออ ร้อยเยนพอดีเลย
อ่าเห็นไหมก็พอดีกันนะ
อะไรกันอย่างนี้นี่เองเหรอ
เออ
ขอโทษนะที่ฉันโกรธนายอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็นายหายเข้าใจผิดฉันก็พอใจแล้วไปละ
เออจ้าจ้าจ้า
ทำไมเราเอาเงินไปร้อยห้าสิบเยนไม่ใช่หรือไงทำไมที่ได้ซื้อได้แค่ไอศกรีมห้าสิบเยนสองอันเรา
ก็ฉันขายอันที่เป็นร้อยเยนให้ใจอันไปแล้วก็ย้อนกลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งอะสิ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะนายไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอเงินร้อยห้าสิบเยนซื้อไอศกรีมห้าสิบเยนได้แค่สองอันเนี่ย
อืม <laughs> ฉันเองก็คิดว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะนะ
เออ
แต่พอได้ยินหมอนั่นพูดมันก็เข้าใจอ่ะนี่ฟังนะตอนแรกนะฉันได้เงินมาห้าสิบเยนแล้วต่อมาก็ได้ไอศกรีมห้าสิบเยนสรุปแล้วห้าสิบเยนบวกกับห้าสิบเยนก็คือร้อยเยนใช่ไหม
เออ จะเอ้ย
ฉันได้กลับคืนมาร้อยเยนแล้วไง
เอ้ยฮะเฮ้ย
ไม่เข้าใจเหรอ DORAEMON นี่ไม่ค่อยฉลาดเอาซะเลยอ่ะอ่ะรีบๆกินเดี๋ยวมันจะละลายซะหมด
เอาไปงั้นไป เฮ้ย จะบอกว่าไร้เดียงสาหรือซื่อบื้อหรือว่าเป็นคนดีกันแน่นะถ้ารู้จักฉลาดกว่านี้สักนิดก็คงจะดีหรอกแต่คนซื่อก็มักจะถูกสังคมหลอกลวงอยู่เสมอนั่นแหละ ฮะ อืมอืม หัวแดงหวาดระแวง พอเลียไอ้นี่แล้วก็จะไม่เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้วจากนั้นก็จะเกิดความระแวงสงสัยขึ้นมาแล้วก็เค้นหาความจริงให้ได้
อร่อยจังเลยอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
ก็ถั่วแดงกวนนะดิชิมดูมา
เอ้ยชิมดิชิมชิม
ฮะอืม เอาละ
อืม
สีหน้ากลายเป็นคนขี้ระแวงไปแล้ว
พอมานึกดูให้ดีๆมันก็แปลกแฮะมันแปลกจริงๆเฮ้ย
น่าและดีแล้ว
เฮ้ย
ดีแล้วแบบนี้
เฮ้ยมันแปลก มันแปลกมากๆเลย มันหลอกกันนี่แบบนี้ ฮะ
ฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหลอกฉันได้ยังไงกัน
คนที่หลอกนายคือใจแอนต่างหากเราไม่ใช่ฉันนะ
นี่นี่ นี่ อะไรล่ะ อ๋อเหรอ
ยังไงคิดให้ดีหน่อยดิ
จริงเหรอ
อ๋อคิดได้แค่นี้เองนะเหรอนายเนี่ยฮะ
เออ นายไม่ได้โกหกฉันแน่นะ
ปะโถตื้อชะมัดเลยลองไปถามใจแอนเขาดูสิเรื่องเนี้ย
ไม่ใช่ DORAEMON จริงๆเหรอ
เฮ้ยอะไรกันเล่าทำแววตาหวาดระแวงแบบนั้นทำไม
ที่หลอกฉันอะ
อ๋อจริงเหรอ
ถ้าจะหลอกคนก็ต้องหลอกโนบิตะได้ละหมอเนี่ยตกหลุมพรางง่ายจะตายไปตลกชะมัดญาติเลย
แต่ว่านะไม่ได้เลยว่าจะตกหลุมพรางง่ายๆแบบนั้นนะนะสมแล้วที่เป็นโนบิตะน่ะซื่อบื้อ
ใจร้ายเกินไปแล้ว
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
เออ หยุดนะ
ฮะดูเหมือนจะรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมมาเรียกแบบนี้ฮะ
ใจแอนนายมาหลอกฉันได้นะ
โอ้มันล้อเล่นขำๆเองนะอย่าโกรธเลยฉันจะคืนให้ห้าสิบเยนอะเอาไปฉันซื่อสัตย์นะ
ไม่ใช่ห้าสิบเยนสักหน่อยร้อยเยนต่างหากเรา
ผู้ไรของนายก็ขาดอีกห้าสิบเยนไม่ใช่ยังไงตอนนั้นน่ะ
ฉันมานึกดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วฟังให้ดีๆนะฉันได้เงินจากนายห้าสิบเยนเท่านั้น
อ่าใช่
แต่ที่ฉันให้นายไปคือไอศกรีมห้าสิบเยนกับร้อยเยน
อ่าแต่ฉันคืนอันที่ห้าสิบเยนให้นายแล้วอ่ะ
ไอศกรีมห้าสิบเยนนั่น
เอ้ยงง
ถ้ารวมกับห้าสิบเยนในตอนแรกก็จะกลายเป็นค่าไอศกรีมร้อยเยนเพราะงั้นมันก็เหมือนกับไม่ได้รับ
เฮ้ย เออเออคือว่าเออคุณชักงงละ
สรุปแล้วฉันให้ไอศกรีมนายสองอันรวมเป็นเงินร้อยห้าสิบเยน
เออ เฮ้ย
แต่ฉันได้เงินมาแค่ห้าสิบเยน
อ่ะ
นายยังค้างจ่ายอีกร้อยเยน รีบจ่ายมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งแล้วนะนี่นะทีแรกมันก็ห้าสิบเยนส่วนเงินนั่นก็จ่ายค่าสกีมห้าสิบเยนและอีกห้าสิบเยนเพราะงั้นโอ้โหคิดไม่ถูกแล้วเนี่ยงงแล้ว
เอามาร้อยเยนหลอกฉันไม่ได้แน่ๆรีบส่งมาเร็วๆเข้าเงินน่ะส่งมาดิเอาคืนฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนวกหูนะ
จะตวาดยังไงฉันก็ไม่ถอยหรอก ฉันน่ะเป็นคนดีเกินไปแล้วจะไม่ยอมให้ถูกหลอกอีกต่อไป เอาส่งเงินมา
ไอ้หมอนี่ตื้อชะมัดญาติไอ้ตื้อเหรอตื้อเหรอ
เจอสิฉันไม่ยอมปล่อยเด็ดขาดเลยจนกว่าจะได้เงินร้อยเยนน่ะ
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืมนี่นะ
เฮ้ย
หัวขโมยหัวขโมยร้อยเยน
เฮ้ย เฮ้ย
ถึงจะซ่อนตัวก็เปล่าประโยชน์
เฮ้ย
ใจแอนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยซ่อน
ใจแอน ฉันไม่ใช่คนดีอีกต่อไปแล้ว คอยดูดิฉันจะตามตัวให้เจอ
อะไรของหมอนั่นจู่ๆก็กลายเป็นคนขี้ระแวงสงสัยไปได้อะเนี่ย
ขอพบใจแอนหน่อยครับ
ทาเคชิไม่อยู่บ้านหรอกจ้ะหนู
ไม่จริงใช่ไหมครับคงจะซ่อนตัวอยู่ละตอนเนี้ย
อ้าวพูดจาพิลึกชอบกลทำไมหาว่าป้าพูดไม่จริงล่ะ
ถ้างั้นขอค้นบ้านหน่อยก็แล้วกันนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อนไอ้หนูบอกแล้วไงว่าเขาไม่อยู่บ้าน
นั่นไงอยู่จริงๆด้วยไม่น่าล่ะถึงไม่ยอมให้ผมค้นใจแอนอยู่ใช่ไหมฉันรู้หมดแล้วนะ
เอ๊ะ ถ้าใจแอนอยู่แล้วก็อยู่ทางโน้นอ่ะ
เข้าใจพูดดีนี่นะแต่วิธีนั้นไม่ได้แอมฉันหรอก
เอาพูดอะไรของนายอะโนบิตะ
ไม่สมกับเป็นโนบิตะอย่างทุกทีเลย
ฮะ
อ๋อ เข้าใจแล้วนายคือใจแอนอย่างนั้นสิ
เอา
ปลอมตัวไม่เอาไหนแล้วสักนิด
อะไรล่ะโอ้ยช่วยช่วยอะไรล่ะทำอย่างนี้ได้ไงโอ้ยเจ็บอ้าว
อ๋อมันจะใช้ได้ยังไงกันนะนี่ปล่อยเขาก่อนเถอะจ้าปล่อยนะ
นี่นะนี่นะ ชิซุกะฉันรู้หมดทุกอย่างแล้ว
ฮะ
ทุกคนกำลังซ่อนตัวใจแอนอยู่ใช่ไหม
จะทำแบบนั้นไปทำไมกันเล่า
อยู่นั่นน่ะสิ
โอ้ย
ออกมานะใจแอนอยู่นั่นใช่ไหมไม่อยู่
เอ้ยยุ่งอะไรกับผม
อยู่นี่หรือเปล่า
อ๋อ
เอ้ยอะไรล่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อว้า
นี่ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ว่าไงนะฮะ
ใจร้ายมากเลย DORAEMON ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
โอ้ยถั่วแดงหวาดระแวงออกฤทธิ์มากเกินไปหน่อย เฮ้ยเอานี่ดีกว่า น้ำกระป๋องเชื่อไปหมดทุกอย่าง
ใจแอนเฮ้ย
โนบิตะ
อยู่ไหน ฮะ
อันนี้นี่กินไอ้นี่สิมันจะทำให้นายกลายเป็นคนซื่อนะเชื่อไปหมดทุกอย่างเลย
อืมทำไมฉันต้องกินของแบบนั้นเข้าไปด้วย
เอาก็ทำไมนะเหรอ
อุตส่าห์กลายเป็นคนขี้ระแวงทั้งทีถ้ากลับเป็นเหมือนเดิมก็ถูกหลอกเองสิ
คือคือเรื่องนั้นมันเออ
อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคนคิดจะหลอกฉันเพื่อหัวเราะเยาะสินะ
เอ้ยฉันจะหลอกลวงโนบิตะไปทำอะไรเรา
เอ้า งั้นนายก็กินเข้าไปเองสิ
อาจารย์เออ เออ
ของพันเนี่ยมีผลจริงๆเหรอ
เอ้ย
หนู
หนูหนูอ่ะจ้าหนูอ่ะดิหนูหนูหนู
ใจแอนอยู่ที่ไหน ใจแอน หนวกหูชะมัด หมดแรงงั้นเหรอ ก็แสดงว่ามีรถยนต์ผ่านมาไม่จริงทั้งนั้น ยุ้ย
เฮ้ย ให้ตายสิถ้าไม่ได้กินไอ้นี่เข้าไปแล้วมีหวังถึงตายแง่แง่เลย เพราะว่าเรากินไอ้นี่เข้าไปด้ะสิ นี่โนบิตะ ไอ้นี่นะห้ามกินเข้าไปเด็ดขาดด้วยนะมันเป็นของมีพิษนะ
โกหกทั้งเพคงเสียดายที่ให้ฉันกินแล้วสิท่า
เอ้ย
อืม เออ
อ่าก็ยังชั่วแล้วกลับเป็นอย่างเดิมแล้ว
เฮ้ย DORAEMON มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
อ้าวร้อยเยนตกอยู่นะ
อ๋ออยู่ไหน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 
อ่าเหมือนเดิมแล้วก็ยังชั่วหน่อยโนบิตะตามปกติแล้ว
อะไรกันฝาน้ำผลไม้นี่นะ
เฮ้ยเจ้าโนบิตะยังตามหาฉันได้ควักไม่ยอมเลิกเลยเหรอเนี่ย
ขนาดบอกไปแล้วว่าไม่อยู่เขาก็ไม่ยอมเชื่อ
อาการแบบนั้นนะถึงตายก็คงไม่ยอมตัดใจหรอกนะ
ก็เพราะว่าใจแอนน่ะหลอกเขานั่นล่ะ
นั่นสินะช่วยไม่ได้คืนเงินกันแล้วกันนะดีป่ะ
ทำแบบนั้นละดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าคิดยังไงก็รู้สึกว่าหนึ่งร้อยเยนเนี่ยมันจ่ายเกินไปแฮะโอ้
เออใจแอน
แล้วก็โทษที่ฉันหลอกนายอ่ะ
เออ
นะแต่ว่าที่จะจ่ายแค่ห้าสิบเยนเท่านั้นนะ
เออ เออเอออะไรเหรอฮะ
เอาเถอะนะ ฟังเรื่องที่จะพูดก่อนนะแกฟังนะนี่ไม่ใช่เหรียญห้าสิบเยนธรรมดาธรรมดาหรอกนะ
อ่ะ อืม
ลายด้านหน้ากลายเป็นด้านหลังส่วนลายด้านหลังก็กลายเป็นด้านหน้ามันเป็นเหรียญห้าสิบเยนที่หายากมากเลย
เฮ้ยจริงด้วยสิ
ง่ายหายากใช่ป่ะถึงจะน่าเสียดายนะแต่ฉันจะให้ไอเนี่ยแทนเงินร้อยเยนเอาป่ะ
ว้าวจริงเหรอ <laughs> ขอบใจมากเลยนะใจแอน <laughs> กำไรแล้วกำไรแล้วคนที่ได้เงินมาอย่างประหลาดขนาดนี้นะทั่วโลกคงมีแต่เราเท่านั้นแหละ
อืมอืมเออ โถ่เอ้ยโนบิตะเนี่ยนะเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วมั้ง
<laughs> ดีใจ หลังจากนั้นก็ปล่อยแสงปิ้วปิ้วแล้วสัตว์ประหลาดก็แพ้ไปเลย เรื่องหุ่นเหล็กสโตรโบครัชเชอร์เมื่อวานเนี่ยนะเนื้อเรื่องมันสนุกจริงๆเลยอ่ะ
เมื่อวานนะฉันต้องออกไปเรียนเปียโนนะไม่ได้ดูหรอกจ้าโนบิตะ
อืมแบบนี้น่าจะหยุดเรียนเปียโนสักวันหนึ่งนะ
แต่ว่าใกล้จะถึงวันแสดงแล้วนะสิ
นี่
อ๋อ
ฮะ
ชิซุกะ
อ้าเด็กคิดสึงิ
เฮ้ยอุตส่าห์ได้อยู่กับชิซุกะสองต่อสองแล้วแท้ๆเชียว
เอานี่ชิซุกะ
เออว้าขอบใจมากจ้า โอ้โหเขียนไม่เยอะขนาดนี้เชียว
เมื่อวานนะมีเรื่องให้เขียนเยอะนะชิซุกะก็เขียนให้เยอะๆนะ
จ้า
สมุดนั้นมีอะไรเหรอ
<laughs> เป็นความลับจ้ะนะเด็กคิดสึงินะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
<laughs> ฉันไปก่อนนะจ๊ะโนบิตะนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทำการบ้านด้วยกันไหมจ๊ะ
อืมเอาสิ
กลับมาแล้วครับ
เอ้าเสียงอ่อยเลยกลับมาแล้วเหรอฮะ
นี่มันมีอะไรน่าขำกันนักเหรอ
เอ้ยอ้าวอ้าวมีน้ำโหเหรอ
เดคิซุงิน่ะเป็นศัตรูของฉันไม่สิเป็นศัตรูของมนุษยชาติเพราะมีเดคิซุงินี่แหละเราถึงได้ไม่เคยสงบสุขสักทีนึง
เอ้ยโอ้อย่างนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อนที่แล้วทำไมเด็กที่ซุนี้จะเป็นศัตรูของมนุษยชาติเล่าเหรอ
ก็ของมันรู้รู้กันอยู่ก็เดคิซุงิน่ะเป็นคนหัวดีเล่นกีฬาก็เก่งอ่อนโยนมีความเป็นลูกผู้ชายแถมยังทำอาหารเก่งอีกด้วย
อืม อ้าวก็เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนี่นะ
เพราะอย่างนั้นแหละ
เพราะอย่างนั้นเหรอ
เพราะงั้นแหละถึงได้เป็นศัตรูของมนุษย์
โนบิตานี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
อืม
โนบิตะ
ฮะฮะ
อ๋อถ้ากลับมาแล้วก็ช่วยส่งเสียงให้รู้บ้างสิ
เออมีอะไรฮะพอดีผมกำลังรีบจะทำการบ้านอยู่นะฮะแม่
เหรอดีแล้วลูกแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะต้องเขียนจดหมายขอบคุณคุณอาเขาซะก่อนนะ
ฮะ
จดหมายขอบคุณเหรอฮะ
เมื่อวันก่อนคุณอาส่งชุดปากกาลูกลื่นกับดินสอกดมาให้ฉันน่ะ
แล้วก็เขียนดีๆอย่าให้เสียมารยาทล่ะ
ทราบแล้วครับ ยุ่งยากชะมัดเลยเพราะคุณอานั่นแหละส่งของพวกนี้มาให้ฉันทำไมกันไม่รู้
อ้าวพูดจามั่วซั่วแบบนี้ไม่ไหวนะ
ช่วยไม่ได้ฮะแบบนี้ คุณอาครับขอบพระคุณนะครับสำหรับปากกาลูกลื่น สวัสดีครับจากโนบิตะ
โอ้ย
อ่ะเสร็จละ
โอ้เขียนให้มันฟังดูน่าซาบซึ้งใจกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือยังไงเล่า
นี่มันก็ซาบซึ้งพออยู่แล้วล่ะนะ อ่ะติดสแตมป์ แล้วก็เอาไปส่งเดยดีกว่า
เออเหรอ
อืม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 
อ้าวมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
อืมคือฉันตั้งใจจะเขียนว่าจากโนบิตะนะแต่ปรากฏว่าดันเขียนผิดเป็นจากโนบิดะนะสิเออแย่จังเลย
อ้าวโถ่เอ้ยชื่อตัวเอง อ้าวจ้าจริงๆเลยคนอย่างนายดินะน่าจะเอาออกมาเช็คซะให้ดีอีกรอบก่อนน่ะ
เออ นี่ ถ้าฉีกซองออกมาดูแล้วไม่มีที่เขียนผิดก็ติดสแตมป์สีเปล่าสิ
เออมันก็จริงแฮะอ้าวจริงสิฮะ เครื่องส่องโปร่งใสและสติ๊กเกอร์โปร่งใส
นั่นอะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะจดหมายหรือว่าหนังสือนะพอเอาไอ้นี่แปะลงไปแล้วถึงจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็สามารถมองเห็นข้างในได้เลยล่ะ
อ๋อ
อืมเอาสติ๊กเกอร์นี่นะแปะลงไปบนซองสิ
อืมอ่ะแปะละ อ่ะเสร็จละ
จากนั้นก็เปิดสวิตช์ที่เครื่องส่องโปร่งใสนี่ แล้วก็กดปุ่มหมายเลขหนึ่งซะ
เฮ้ยเห็นข้างในจริงๆด้วย
อืม
เอ๊แต่ว่ามุมนี้มันมองไม่เห็นตรงที่ชื่อของฉันนะนะ
อ๋อยอหอไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสามารถใช้คันโยกปรับทิศทางได้ตามใจชอบเลย
อ้าวมองเห็นแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เอา นั่นไงเขียนผิดอย่างที่คาดเอาไว้จริงๆด้วย
เออแหมยังไงก็เขียนผิดไปตั้งสองจุดเนี่ยมันช่างมันเถอะไปก่อนนะ
อ่ะประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะนะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยที่เหลือก็ต้องทำการบ้าน บอกแม่ไปแล้วนะนะว่าจะทำอ่ะเอ้ยจริงสิ นี่
จะอะไรอีกเล่า
DORAEMON ขอยืมเครื่องส่องโปร่งแสงกับสติ๊กเกอร์อีกทีสิ
เออเออฮะฮะ
น่าขอร้องนะฉันจะได้ทำการบ้านได้ไงอ่ะ
เออเออก็ได้ก็ได้แต่ว่าอย่าเอาไปทำอะไรพิลึกพิลึกเล่า
อืม
เออเอาเอาไป
thank you นะ DORAEMON อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจัง
อืม ชั่วโมงต่อไปเราจะออกไปเรียนนอกสถานที่ทุกคนรีบเตรียมชุดสเก็ตภาพแล้วก็ไปรวมตัวกันในสวนด้วยนะ
ครับ
จ้า
ได้โอกาสแล้ว อาศัยบรรยากาศดีนะเธอนะ
นะแล้วนะแล้วเธอจะวาดรูปอะไรล่ะ
เออประเด็นจะว่าอะไรเหรอ
วาดรูปกระต่าย
หืมหืม <laughs> ตั้งแต่นี้ไปเราก็ทำการบ้านได้สบายแล้ว
ข้อสอบของวันนี้ยากจริงๆเลยนะจ๊ะ
อืม จริงสิแล้วไอ้นั่นล่ะชิซุกะ
ฉันน่ะใส่เอาไว้ในกระเป๋าของเด็กคิสงิแล้วล่ะจ้า
หน่อยเนี่ยคุยกันก็หนุ่มก็หนิงเชียวเฮ้ยเว้ กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอโนบิตะ
แย่จังเลยฮะถ้า DORAEMON อยู่ด้วยเราก็ดูการบ้านไม่ได้อะสิฮะ เออจริงด้วยตอนขากลับนะฉันเห็นมีจังนะเดินเคลียร์คลอกันหนุ่งกันหนิงอยู่กับแมวหนุ่มตัวอื่นด้วยล่ะ
ฮะ เจ เจ เจอเอ้ยเจออ๋อฮะอ๋อจริงจริงเหรอเออ เออเฮ้ยนี่โนบิตะคือว่าฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระนะ
เสร็จเรียบร้อย <laughs> ในระหว่างนี้ก็ เออ วิชาเลขคงกดปุ่มนี้มั้ง อ้าวทำเสร็จแล้วด้วย พอกลับบ้านปุ๊บก็รีบทำการบ้านปั๊บเลยแม่ขยันจริงๆเลยแฮะ อืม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 ทำเลขเสร็จแล้ว ถ้าหากเป็นแบบนี้เราก็ไม่ต้องเหนื่อยกับการทำการบ้านแถมผลการเรียนยังคงจะดีขึ้นอีกด้วยต่อไปก็วิชาสังคมอ่ะ ฮะ อะไรเนี่ย ไดอารี่แลกเปลี่ยน วันนี้เป็นวันอาทิตย์
ฉันไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ฉันชอบมาละ แล้วชิซุกะละชอบเรื่องอะไรบ้างเหรอ
ที่ฉันชอบนะก็คงจะเป็นดนตรีอะจ้ะที่ชอบที่สุดก็คือไวโอลินแต่ว่าอาทิตย์หน้านี้ฉันจะต้องขึ้นแสดงเปียโนและตอนนี้เลยต้องซ้อมเปียโนอย่างเดียวอะจ้ะแต่ว่าวันนี้โนบิตะเข้ามาถามเรื่องการบ้านที่บ้านฉันก็เลยยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยสักนิดเดียวอะจ้ะ
ถ้ารู้สึกว่ามีแววจะไม่ได้ซ้อมนะเธอก็มาซ้อมที่บ้านฉันแทนก็ได้นะแล้วต้องสอนฉันเล่นบ้างล่ะแต่ว่าถ้าโนบิตะเขาทำด้วยตัวเองได้ก็จะเป็นการดีที่สุดนะ
อะไรกันล่ะเนี่ยเอาฉันมานินทาเฉยเลยสองคนนี่นี่นะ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 นี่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  เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหน่อยเฮ้ยนี่โนบิตะโนบิตะโนบิตะ
อะไรเราเรียกซะดังเชียว
เฮ้ย มีจังนะเขาบอกว่าวันนี้ได้แต่นอนพึ่งแดดทั้งวันนี่นะ
ถ้างั้นฉันก็คงดูผิดไปเลยมั้ง
แหมจริงๆนะฉันขอร้องอะนะถ้าเป็นเรื่องแบบนี้แล้วก็ดูมันดีๆก่อนได้ไหม
ไปก่อนนะครับ ฮะ ชิชิ
ชิซุกะอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์จ้าเด็กคิสงิ
ฮะไดอารี่
ฉันรออ่านตลอดเลยล่ะเพราะว่าเด็กคิสงิเนี่ยเขียนไดอารี่สนุกมากเลย อืมอ้า เอ้ยไม่นึกเลยนะว่าเธอจะเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้
เออชิซุกะ เออในนี้มันมีอะไรกันนะอ๋ออ๋อ ใครเขียนนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตายละที่เขียนลงไปบนเครื่องท่านมันมาโผล่ในสมุดด้วยเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนชิซุกะ ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนหรอกนะ
ไม่ใช่เด็กที่สุงี้จริงๆเหรอ
ใช่สาบานกับพระเจ้าก็ได้
แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนเขียนน่ะ
เฮ้ยฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่านะยังมีวิธีหาตัวคนเขียนอยู่นะ
ว่าไงนะ
เพราะว่าลายมือมันหวัดมากเลยเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วนะฉันจะลองเอาสคสที่เคยได้รับจากเพื่อนๆมาเทียบลายมือดูนะ
โอ้ ทำไงดีอะ
เจอกันนะพรุ่งนี้ มาแอบอ่านไดอารี่ของคนอื่นแบบนี้อภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
พวกเราอ่ะจะต้องหาตัวคนเขียนนี้ให้ได้เลยนะ
จ้า
ทำไงดีอะถ้าเกิดเขารู้ว่าเราเป็นคนเขียนล่ะ
ฉันไม่คิดเลยจริงๆนะว่าโนบิตะจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้ได้นะ
ไม่ใช่นะคือแค่โดยบังเอิญต่างหากอะ
เออไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก งั้นจะบอกว่าที่เขียนนั่นน่ะก็เป็นเพราะความบังเอิญด้วยหรือไงนะ
คือคือคือว่า
โนบิตะนี่แย่ที่สุดเลยฉันไม่มีวันแต่งงานกับคนแบบเธอแน่
ฮะ
ใช่แล้วเพราะว่านายอ่ะมันไม่ได้เรื่อง ฉันจะเป็นคนทำให้ชิซุกะมีความสุขเอง
ลาก่อนนะโนบิตะ
ชิชิซุกะเอ่อ
ไปกันเถอะชิซุกะ
จ้า
เดี๋ยวก่อนชิซุกะจ๋า รอก่อน รอก่อนสิ ชิซุกะจ๋า ขอโทษนะชิซุกะทั้งหมด มันเป็นความผิดของฉันเองอะ
อะไรเดี๋ยว
ร้องไห้ทำไมหรอ
เอออยู่ๆก็
อย่างน้อยก่อนที่เขาจะรู้ว่าเราเป็นคนเขียนรีบไปขอโทษเขาซะก่อนดีกว่า
นี่ไงสคสของเมื่อปีที่แล้ว
เอามาเทียบกับลายมือในสมุดกันเถอะ
แย่แล้วขืนเป็นแบบนี้
เอ้ย
มีอะไรงั้นเหรอชิซุกะ
รอยเขียนนั่นหายไปแล้วล่ะ
เอ๊ะ ฮะ ฮะจริงด้วยหายไปไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยเลย
ฮะ หมายความว่ายังไงอะเนี่ย กลับมาแล้ว
น้อยแน่โนบิตะ
ฮะ
เฮ้ยฉันจะไม่ให้โนบิตะยืมของพิเศษอีกแล้วต่อไปเนี่ยคอยดู
นี่พูดเรื่องอะไรกันน่ะฮะ
เขียนเล่นบนจอเครื่องทำไมเล่ากว่าจะลบออกหมดได้ลำบากแทบตายเลย
อ้า
ฮะ
หายไปหมดแล้วอย่างนี้นี่เองเพราะอย่างนี้นี่เองรอยเขียนในสมุดถึงได้หายไปด้วยขอบใจมากนะ DORAEMON คราวนี้ฉันเป็นหนี้ชีวิตนายจริงๆขอบใจนะขอบใจมากๆเลย
เออเอ้ยฮะ อะไรอีกเล่า อะไรอะไรอะไรกันเล่าอยู่ดีๆก็มาร้องขอบใจขอบใจอะไรเล่า
เออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร